จนตำรวจรัสเซียนะฮะต้องติดต่อขอความช่วยเหลือจากทาง FBI ทางอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาฆาตกรรมต่อเนื่องนะฮะก็ได้มาช่วยวิเคราะห์จากสภาพศพ แต่รายนี้แย่พอสมควรคือ หัวของเธอเนี่ยถูกวางห่างจากร่างของตัวเธอไปประมาณ 10 ฟุต ก็คือตัดหัวด้วยนะฮะหญิงสาวนะครับข้างทางรถไฟนะฮะในสภาพที่มือไพล่หลังนะฮะลำตัวเนี่ยถูกกระหน่ำแทงทั้งตัวเลยนะฮะกะโหลกยุบ เรื่องราวปริศนาเงื่อนงำที่ซับซ้อนการไขคดีฆาตกรรมขุดคุ้ยด้านมืดในจิตใจของเหล่าฆาตกร Monday Mystery Club Murder They Are สืบเสาะหาฆาตกร EP 26 The Butcher of Rostov นักฆ่าโรคจิตแห่งรัสเซีย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Monday Mystery Club นะฮะ ในวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ โค้ชเนมันฟอย พิธีกรผู้บรรยายหลักของ Monday Mystery Club แห่งนี้ ซึ่งต้องบอกว่าโจทย์ในการหาของเรื่องเล่าในสัปดาห์นี้ได้คุยกับเพื่อนนะครับ ว่าอยากจะได้เรื่องที่มีความแบบเป็นตำนาน เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆ จนได้แยกย้ายกันไปหา แล้วก็มาเจอเรื่องเรื่องหนึ่งครับว่าเป็นเรื่องราวที่มองดูแล้วน่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยห้ามพลาดเลยมากๆ ความน่าสนใจของคดีนี้ต้องบอกว่าถ้าใครเคยดูหนังแนวแบบฮันนิบาลเลกสเตอร์หรือว่าเคยฟังพวกแนวคดี Jack the Ripper อะไรในแนวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนการเอา2ตัวนี้มา blend รวมๆกัน ถือว่าใกล้เคียงเลยฮะแล้วก็เอามาผสมกันจนมีความแบบสยดสยองที่สุดตั้งแต่ทำมาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแบบตัวฆาตกรมีความโรคจิตมากๆ Andrei Chikatilo นะฮะเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมที่สุดในรัสเซียนะฮะไม่ใช่แค่โหดเหี้ยมที่สุดนะฮะได้ฉายาว่าเป็นคนแรกเลยนะฮะในบางสำนักที่เขาใช้หาคำพูดกันนะเนาะซึ่งเขาบอกเขาได้รับฉายานะครับว่าเป็นนักชำแหละแห่งรอสตอฟนะฮะหรือ The Butcher of Rostov นะครับก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับกดถูกใจกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Monday Mystery Club นะครับแล้วก็ขอบคุณเป็นพิเศษจากใจจริงนะครับสำหรับคนที่กด Super Thanks มาให้ทีมงานของเราด้วยนะครับผมขอเริ่มต้นเรื่องที่ปี 1982 ในเมืองรอสตอฟประเทศรัสเซีย คือถ้าจะให้เรียกชื่อถูกจริงๆ ต้องเรียกว่าสหภาพโซเวียตในตอนนั้นนะฮะ มีคนนะครับเข้าไปเก็บฟืนในป่าโซโพโลซาได้เจอเข้ากับศพที่นอนกองอยู่ เอาเข้าจริงก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนะครับ จะตายก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าทั้งประเทศที่แบบหนาวเหน็บแล้วก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าอดอยากมากๆก็อาจจะเจอเป็นปกตินะฮะ แต่ว่าพอเห็นศพแล้วเนี่ยสภาพศพที่เห็นก็คือลักษณะแห้งแทบจะเหลือแต่กระดูกและมีเศษหนังของหนังมนุษย์นะฮะติดอยู่ที่โครงกระดูกเล็กๆน้อยๆนะฮะบนกระโหลกเนี่ยมีเส้นผมอยู่กระหย่อมหนึ่งเท่านั้นเองนิดเดียวก็คือแบบอยู่ข้างนอกมานานมากพอสมควร ตัวคนที่พบศพเนี่ยก็ได้แจ้งตำรวจนะจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าศพนั้นนะเป็นศพของเด็กอายุน้อยนะครับอายุ 13 ปีเองชื่อลิวบ๊อบบิยุกนะฮะก็อาศัยอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ที่พบศพผลจากการชันสูตรในเวลาต่อมาเนี่ยพบว่ามีร่องรอยของการต่อสู้นะครับแปลว่า เขาเนี่ยโดนทำร้ายแล้วก็พยายามที่จะมีชีวิตอยู่มากๆเลยนะครับตัวน้องลิวบอฟศพเนี่ยมีแผลฉกรรจ์อยู่ที่ด้านหลังคาดว่าเกิดจากการถูกอาวุธมีคมอาจจะเป็นมีดหรืออาจจะเป็นขวานก็เป็นได้หลังจากที่เด็กคนนี้เสียชีวิตไปนะครับตัวฆาตกรเนี่ยก็ยังคงทำร้ายร่างกายต่อไปกระหน่ำแทงเพิ่มมากขึ้นกว่า22จุดที่สำคัญนะครับคือตรงบริเวณเบ้าตา มีรอยนะครับของรอยมีดเนี่ยบาดลึกลงไปนะครับคาดว่าตัวฆาตกรเนี่ยน่าจะใช้มีดนะฮะเป็นอุปกรณ์ในการควักลูกตาออกจากเบ้า เรื่องของความน่ากลัวนี้ผ่านไป2เดือนนะครับคือก็ไม่ได้มีการจับฆาตกรหรืออะไรได้2เดือนผ่านไปคนงานรถไฟนะครับก็ได้พบศพในลักษณะเดียวกันที่ดูเหมือนว่าจะถูกทิ้งมานานกว่า6สัปดาห์นะครับ2เดือนผ่านไปกับ6สัปดาห์ก็คือน่าจะหลังจากตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็การชันสูตรเนี่ยยืนยันนะครับว่าเป็นร่างของหญิงสาวนะครับที่อยู่ในสภาพนอนคว่ำขาทั้งสองข้างเนี่ยถ่างขาออกมาก็คือคล้ายๆว่าโดนข่มขืนนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นก็โดนกระหน่ำแทงและควักลูกตาออกจากเบ้าเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการแจ้งความคนหายนะครับในสภาพใกล้เคียงกับที่พบศพนะครับทำให้ตำรวจเนี่ยได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานนะครับเพื่อสืบค้นในภายหลังได้ถ้ามีโอกาสหรือมีใครมาแจ้งข่าวคนหาย1เดือนถัดมาผ่านไปก็คือกลายเป็นว่านายทหารคนหนึ่งนะครับได้ออกไปเก็บฟืนในป่าแล้วก็ได้พบกับศพที่ห่างจากจุดพบศพ2ศพแรกนะครับประมาณ16กิโลเมตรก็ไกลพอสมควรเลยนะครับลักษณะของศพเนี่ยนอนคว่ำอยู่มีกิ่งไม้ปิดอยู่เป็นศพของหญิงสาวนะครับสภาพร่างกายเป็นสภาพของรายที่3รายนี้นะฮะถูกกระทำไม่ต่างจาก2ศพแรกเลยนะฮะก็คือมีรอยที่เบ้าตาที่มีถูกควักลูกตาออกไปด้วยเหมือนกัน ไม่นานในเดือนเดียวกันอีก1ศพก็มาจากฆาตกรคนเดียวกันแน่นอนนะครับณตอนนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มเรื่องไม่นานนะครับฟาดไปแล้ว4ศพนะครับคือจะบอกว่าลำดับของศพเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียงตามลำดับนี้เสมอไปว่าใครตายก่อนแต่มันเป็นการลำดับของการพบศพนะครับผมแต่ว่าใครตายก่อนเนี่ยต้องชันสูตรกันอีกทีนึงเพราะบางคนอาจจะเสียชีวิตก่อนแต่มาเจอทีหลังก็ได้อย่างเช่นศพบางศพนะฮะก็คือเหลือแต่กระดูกแล้วอะไรเงี้ยอาจจะตายมานานมากแล้วก็ได้10 ธันวาคมปี 1982 โอก้านะฮะสาวน้อยอายุ10 ปีเท่านั้นเองถูกลักพาตัวระหว่างเดินทางไปเรียนเปียโนนะครับและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ได้มีโปสการ์ดปริศนาส่งมาถึงพ่อแม่น้องนะครับข้อความเนี่ยถูกระบุไว้ว่าลูกสาวของพวกแกอยู่ในป่ากระจายข่าวนี้ออกไปด้วยว่าจะมีคนตายเพิ่มอีก10 คนหรืออาจจะมีมากกว่านั้นไม่เกินช่วงปีใหม่นี้แหละในตอนนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ทำอะไรต่อเพราะคิดว่ามันเป็นการเล่นสนุกของเด็กๆเท่านั้นเองก็คือคิดว่าตัวน้องโอก้าเนี่ยก็คงเดี๋ยวคงจะกลับมาแล้วก็คือเล่นแบบส่งโปสการ์ดมาให้พ่อแม่แต่4เดือนผ่านไปนะครับปี 1983 แล้วในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้พบศพของน้องโอก้านะครับจากการชันสูตรเนี่ยสรุปได้ว่านะครับเธอเนี่ยถูกแทงที่หน้าอกถึง12แผลท้องน้อย13แผลจนอวัยวะภายในเนี่ยหลุดทะลักออกมาเลย นอกจากนี้ก็ยังมีรอยแทงที่เป็นเอกลักษณ์ของฆาตกรคนนี้นะก็คือควักลูกตาออกมา Rostov Ripper เนี่ยก็เลยกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างสร้างคดีเขย่าขวัญให้กับชาวเมืองมากขึ้นเรื่อยๆช่วงนั้นเรียกได้ว่าชุมชนรอสตอฟเนี่ยมีมาตรการในการห้ามออกนอกบ้านถ้าไม่จำเป็นกันเลยทีเดียวตำรวจหลายร้อยนายนะฮะถูกเรียกมาเพื่อสืบหาฆาตกรแต่ก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไรเพิ่มเติมผ่านไปนานอีก4เดือนนะครับก็ได้พบศพของเด็กชายวัย15ปีถูกฆ่าหมกหิมะเอาไว้แล้วก็ยังมีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงนะเข้าไปในป่าอีกด้านนึงของป่าเลโซโพโลซานะครับพวกเขาก็ได้พบโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในลำห้วยซึ่งศพนี้เป็นศพของเด็กผู้หญิงอายุ13ปีจากโรงเรียนสงเคราะห์เด็กในพื้นที่นะครับที่เสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำตายแม้สภาพร่างกายจะต่างจากรายที่ผ่านๆมาต่างกันเนาะแต่ตำรวจเนี่ยคิดว่าน่าเป็นฝีมือของฆาตกรแห่งรอสตอฟคนนี้แน่นอนต่อมานะครับก็ได้พบศพของผู้หญิงวัย45ปีอีกนะครับคราวนี้ถูกพบอยู่ในเขตป่าเลยจากการเชื่อมโยงคดีที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยตำรวจเนี่ยได้สืบสวนจนสามารถจับผู้ต้องสงสัยได้คนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่ายูริคาเลนิกเป็นหนุ่มวัยรุ่นวัย19ปีที่เคยมีประวัติคุกคามทางเพศเด็กอยู่หลายรายนะฮะ ตำรวจเนี่ยเชื่อว่ายูริคนนี้นี่แหละคือฆาตกรตัวจริงแต่เขาเนี่ยกลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะฮะแม้ว่าจะโดนทำร้ายร่างกายเพื่อให้รับสารภาพจนสุดท้ายก็ทนไม่ไหวนะครับโดนทำร้ายร่างกายเยอะเกินไปจนเขาต้องจำใจสารภาพว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนสังหารไปแล้ว7ศพสุดท้ายก็กลายเป็นว่าเรื่องที่ยูริคาเลนิกก็ถูกศาลตัดสินจำคุกและประหารชีวิตในเวลาต่อมาฆาตกรรมต่อเนื่องครั้งนี้ฆาตกรแห่งรอสตอฟก็ได้ปิดคดีลงไปเหมือนจะจบง่ายๆใช่ไหมฮะแบบไม่มีอะไรมากมายไม่มีหลักฐานไม่มีการเชื่อมโยงอะไรแต่ว่าไม่นานหลังจากนั้นนะฮะในเขตป่าเลโซโพโลซานะครับก็ได้พบกับศพของหญิงสาวสภาพเปลือยอีกหนึ่งศพนะครับที่น่ากลัวตรงนี้คือหัวนมของเธอนะครับได้แหว่งหายไปคาดว่าเกิดจากการถูกกัดกระชากจนขาดหายไปนะครับ เอกลักษณ์เหมือนเดิมครับเบ้าตาถูกควักออกมาเธอเนี่ยเน่าอยู่ในตรงนั้นนะครับเป็นเวลาหลายเดือนนะครับจนต่อมา 20 ตุลาคมปี 1983 มีการพบศพอีกหนึ่งศพนะครับเป็นหญิงสาวที่ต่างจากศพอื่นที่ไม่ได้ถูกควักลูกตาออกปี 1984 นะครับมีการพบศพเด็กชายวัย 14 ปีใกล้ๆกับรางรถไฟนะครับทราบชื่อคือเซอร์ไกมาคอฟเด็กชายคนนี้เนี่ยถูกแจ้งความว่าหายตัวไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมปี 1983 ผลชันสูตรเนี่ยพบว่าเขาเนี่ยถูกแทงที่คอหอย 12 แผลตามร่างกายรวมๆ 60 แผลนะฮะแล้วก็ถูกตัดอวัยวะเพศมีร่องรอยการข่มขืนทางทวารหนักของเหยื่ออย่างรุนแรงนะครับซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้หลักฐานใหม่นะครับเป็นคราบอสุจิจำนวนมากนะฮะที่ตกค้างอยู่บริเวณทวารหนักจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานเล่าไปเล่ามาสั้นๆนี่ก็ผ่านไปแล้ว4ปีนะฮะซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือตัวฆาตกรเนี่ยฆ่าไม่เลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าก็จะมีการใช้มีดเป็นอุปกรณ์หลักเนาะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเขาจะต้องมีจุดเด่นของเขาคือการควักลูกตาออก ล่าสุดที่เพิ่มมาก็คือจะมีการข่มขืนศพด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันที่ตำรวจเนี่ยต้องยอมรับเลยก็คือฆาตกรโรคจิตคนนี้วิปริตมากขึ้นเรื่อยๆและมีฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆจากทักษะการใช้มีดที่เฉียบคมมากขึ้นคือจงใจทำให้เหยื่อทรมานในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะชอบเวลาเหยื่อร้องขอความตายด้วยจากนั้นเนี่ยก็จะควักลูกตาคว้านออกจากเบ้าตาด้วยมีดทีละข้างทีละข้างฆาตกรเนี่ยก็จะเริ่มย้ายแหล่งในการหาเหยื่อออกไปเรื่อยๆตัวตำรวจเนี่ยพบศพตั้งแต่ที่รอสตอฟนะฮะเลยไปจนถึงอุซเบกิสถานเลยซึ่งห่างออกไปหลายต่อหลายไมล์แรกๆเนี่ยตำรวจคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของฆาตกรเนาะที่มีความเชื่อในพวกลัทธิในพิธีกรรมอะไรบางอย่างแต่เมื่อมีการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์โดยละเอียดแล้วนะฮะก็กลายเป็นว่าศพทุกๆรายเนี่ยมันเกิดจากฝีมือของฆาตกรเพียงคนเดียวนะฮะโดยฆาตกรเนี่ยทิ้งหลักฐานไว้เยอะหยันตำรวจด้วยนะฮะก็คือคราบน้ำอสุจิเดือนตุลาคมปี 1983 พบศพเวร่านะฮะอายุ 19 ปีเป็นหญิงขายบริการนะครับศพของเธอเนี่ยถูกพบนอนตายอยู่ในทุ่งหญ้าแถวชานเมืองถูกควักลูกตาออกไปเช่นเดิมแต่รายนี้แย่พอสมควรคือ หัวของเธอเนี่ยถูกวางห่างจากร่างของตัวเธอไปประมาณ10ฟุตก็คือตัดหัวด้วยนะฮะจนถึงตอนนี้นะฮะปี 1984 ตำรวจเนี่ยพบศพไปแล้ว31รายนะฮะแล้วก็ฆาตกรเนี่ยยังคงไม่หยุดแล้วก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆสาวอายุ18ปีถูกฆ่าและนำศพมาทิ้งไว้ที่ป่าเดิมถูกแทงกระหน่ำแต่คราวนี้ไม่โดนคว้าลูกตาออกไปแต่ที่เสื้อนะฮะมีน้ำอสุจิจำนวนมากบ่งบอกว่าฆาตกรเนี่ยสำเร็จความใคร่ตัวเองหลังจากที่ฆ่าเธอเสร็จ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1984 ศพของอีกอร์กัตตอฟนะฮะวัย 7 ขวบถูกชำแหละเป็นชิ้นๆอยู่ในป่าเช่นเดียวกับศพของอีกหลายๆคนยิ่งมากเข้ามากเข้านะฮะตำรวจเนี่ยก็ยิ่งหาข้อมูลหลากหลายมากแบบหลายเรื่องมากพอสมควรทำให้รวมข้อมูลแล้วก็มั่นใจอย่างหนึ่งคือ1นะครับฆาตกรเนี่ยเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากนะฮะไม่สนว่าจะฆ่าที่ไหนจะกลางเมืองจะไกลเมืองเป็นคนฉลาดรอบรู้นะฮะวางแผนเก่งแล้วก็พร้อมท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย2มีเหยื่อรายหนึ่งที่ชื่อมาธาอายุ44ปีเรียกได้ว่าเป็นเหยื่อที่มีอายุมากที่สุดเท่าที่ณตอนนั้นเจอนะฮะตัวฆาตกรเนี่ยฆ่ามาธานะฮะที่เป็นหญิงขายบริการมีผู้พบเห็นเธอครั้งสุดท้ายกับชายวัยกลางคนศีรษะล้านหน้าตาพื้นๆอาจจะเป็นไปได้นะฮะที่ตัวฆาตกรเป็นชายวัยกลางคนศีรษะล้านหน้าตาพื้นๆก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้24 มีนาคม ศพของดิมิทรีนะฮะวัย10 ขวบก็ถูกพบในภายหลังจาก3วันที่เขาหายตัวไป ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะกระหน่ำแทงลิ้นอวัยวะเพศเนี่ยก็ถูกตัด มีรอยอสุจิอยู่บนเสื้อแต่ที่พีคคือใกล้ๆศพนะฮะมีรองเท้าเบอร์ใหญ่ปรากฏอยู่ แล้วก็มีพยานพบเห็นยืนยันว่าดิมิทรีเนี่ยได้เดินตามหลังชายแปลกหน้าแก้มตอบ สวมแว่นตา แล้วก็เดินเหินคล้ายๆกับคนหัวเข่าไม่ค่อยดีนะฮะตอนนี้หลายๆอย่างหลักฐานมันเริ่มแอบมีความใกล้เคียงกันนะครับว่าชายคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้ไม่นานนะฮะศพรายใหม่ก็โผล่ขึ้นมาอีกลูมิล่านะฮะอายุ17ปีซึ่งถูกแทงกระหน่ำ39แผลนะฮะด้วยมีดทำครัวแล้วก็พบศพเพิ่มแบบนี้อีก2ศพศพแรกเป็นหญิงสาวนะครับที่ถูกทุบด้วยค้อนจนสมองเละออกมาเลยนะฮะแล้วก็อีกศพหนึ่งเป็นหญิงสูงอายุเป็นแม่ของศพแรกที่ได้เล่าไปคือต้องบอกเลยนะครับว่าระหว่างสืบคดีเนี่ยฆาตกรก็ไล่ฆ่าไปเรื่อยๆนะจนถึงตอนนี้เนี่ยนักสืบกว่า50นายนะฮะตำรวจในเครื่องแบบอีก500คนเนี่ยก็รวมพลเฉพาะกิจเพื่อไล่ล่าชายที่มีรายละเอียดตามข้อมูลที่ได้มานะตามนี้ 1คือเป็นชายวัยกลางคนอายุ 25 ถึงประมาณ 30 ปีอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ 2 สูงบึกบึนกรุ๊ปเลือด AB ระมัดระวังตัวสูงอาจจะพักอยู่กับภรรยาหรือแม่ตัวเองแล้วก็มีประวัติการเป็นคนไข้โรคจิตมาก่อนมีความรู้เรื่องสรีรวิทยามีความเชี่ยวชาญในการใช้มีดและที่สำคัญคดีนี้นะฮะเป็นคดีที่ไม่อนุญาตให้หนังสือพิมพ์ทำข่าวได้เลย ก็เข้าใจได้นะฮะเป็นคดีใหญ่เนาะเราก็ไม่อยากให้คนตื่นตระหนกคนในเมืองยิ่งกลัวๆอยู่ด้วยคืนวันที่ 27 มีนาคม ปี 1984 ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีพบชายต้องสงสัยพยายามหว่านล้อมเด็กข้างถนนหรือเด็กที่ผ่านไปผ่านมาโดยการให้เงินหรือว่าให้เหล้าวอดก้าเพื่อขอให้ไปมีเซ็กส์ด้วยนะฮะซึ่งเด็กส่วนใหญ่นะพากันวิ่งหนีทางตำรวจเนี่ยก็ได้ไปที่เกิดเหตุทันทีนะครับแล้วก็ทำให้ได้พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอังเดรโดโรวิช ชิกาทิโลก็เป็นชายอายุ 40 กว่านะครับได้ถูกนำเข้าห้องขัง ตัวอังเดรเนี่ยยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยไล่จับเด็กเพื่อสนองความต้องการทางเพศจริงแต่ว่าตัวเขาไม่ใช่ Butcher of Rostov นะฮะเขาเป็นผู้จัดการของบริษัทเครื่องกลมีครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวหนึ่งแล้วก็เขาทำอย่างเงี้ยเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเท่านั้นเองก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรนะฮะตำรวจก็เลยจำใจที่จะต้องปล่อยอังเดรไปแต่ว่าอังเดรเนี่ยก็ยังไม่เข็ดนะครับเขาก็ยังคงไปที่สถานีรถไฟนะฮะแล้วก็ไปพยายามไล่จับเด็กขอให้เด็กมามีเซ็กซ์ด้วยเหมือนเดิมแล้วก็โดนจับกุมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็พบว่าเขาเอากระเป๋ามาด้วยแล้วในกระเป๋านั้นเนี่ยมีมีดทำครัวคมกริบด้ามหนึ่งนะฮะกระปุกวัสลีนนะฮะแล้วก็มีเชือก1ขดกับผ้าคีริ้วเล็กๆตำรวจเนี่ยเริ่มสงสัยหนักขึ้นแล้วนะฮะว่าชายตรงหน้าเนี่ยเขาใช่ Butcher of Rostov แน่ๆเลยเพราะว่าแบบคือของที่อยู่ในกระเป๋ามันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการที่จะเป็นตัวผู้จัดการแบบสมมุติว่าเลิกงานมาอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นผู้จัดการโรงงานมาแล้วก็คือมามีมีดทำครัวไว้ทำไมหรือแบบมีเชือกไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ก็กลายเป็นว่าจะจับเลยก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรนะแค่จะบอกว่าเอ้ยก็คุณมีมีดก็คงไม่ใช่ ตำรวจก็เลยขอเก็บตัวอย่างเลือดนะฮะเพื่อส่งไปเปรียบเทียบกับตัวอย่างน้ำอสุจิที่ได้จากฆาตกรไปคราวก่อน แต่ว่าด้วยการตรวจสอบสมัยนั้นมันก็นานไปหน่อยนะฮะแล้วก็เครื่องมือยังไม่ได้แบบคล่องแคล่วหรือแบบว่าดีอะไรขนาดนั้นก็กลายเป็นว่าการทดสอบล้มเหลวนะเพราะว่าน้ำอสุจิเนี่ยเสื่อมสภาพและผลออกมาคือกรุ๊ปเลือดไม่ตรงกันก็กลายเป็นว่าอังเดรเนี่ยถูกปล่อยให้เป็นอิสระนะฮะแล้วก็พ้นจากข้อกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรได้จนเดือนกันยายนปี 1984 เริ่มมีการพบศพฝีมือของนักเชือดแห่งรอสตอฟอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งชายทั้งหญิงเด็กวัยรุ่นมีหมดจนตำรวจรัสเซียนะฮะต้องติดต่อขอความช่วยเหลือจากทาง FBI ทางอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาฆาตกรรมต่อเนื่องนะฮะก็ได้มาช่วยวิเคราะห์จากสภาพศพ แล้วก็หลักฐานแวดล้อมต่างๆ คือทางอเมริกาเนี่ยส่งผู้เชี่ยวชาญมาจากอเมริกามาที่รัสเซียเลยนะฮะเพื่อมาดูคดีนี้โดยเฉพาะ ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะเดี๋ยวนี้ลองฟังดู คือเขาบอกว่าตัวฆาตกรเนี่ยต้องใช้มีดแทงให้หูหนวกก่อนที่จะต้องลงมือทารุณกรรม กรณีที่เป็นเด็กผู้ชายเนี่ยเขาจะตัดลูกอัณฑะออกมาและกินมันด้วย แสดงว่าชายคนนี้เนี่ยต้องมีปมทางเพศแน่นอน อาจจะมีความเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เพราะว่ามันมีความเชื่อนะฮะว่าการได้กินลูกอัณฑะของเด็กจะรักษาอาการเหล่านั้นได้ ฆาตกรเนี่ยมักจะทรมานเหยื่อให้หนำใจนะฮะแล้วก็กัดหลอดลม ต้องทำให้หูหนวกตาบอด แล้วก็เป็นใบ้ก่อนที่จะชำแหละในขั้นถัดไป ซึ่งเหยื่อก็คือถูกชำแหละทั้งเป็นนั่นเอง ที่ต้องควักนัยน์ตาเหยื่อออกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเคยได้ยินมานะฮะว่าแก้วตาของเหยื่อเนี่ยจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนกล้องที่แบบถ่ายบันทึกภาพของฆาตกรเอาไว้ได้อะไรเขาก็เลยฆ่าดึงลูกตาออกมาด้วยฆาตกรเนี่ยอาจจะเคยเป็นครูนะฮะแต่ขณะนี้ไม่ได้เป็นแล้ว อาจจะมีรถเป็นของตัวเอง ซึ่งถ้ามีก็ต้องนับว่าเป็นคนระดับสูงเลยนะฮะในรัสเซียเท่านั้นเพราะว่าช่วงนั้นก็ยากลำบากเนาะหรือจริงๆอาจจะเดินทางโดยรถไฟก็ได้แล้วก็ฆาตกรรายนี้เนี่ยไม่ใช่คนบ้านะฮะเขาเป็นคนฉลาดเพราะว่าเลือกเวลาได้เหมาะสมตลอดเลย วางแผนมาอย่างดีนะฮะสามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้ทุกขั้นตอนทุกตอนแบบในการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยควบคุมได้ดีเลย มีความคิดว่ามันเป็นพรสวรรค์ในการฆ่าคนฉลาดวิปริตชอบร่วมเพศกับเด็กนะฮะมีอันนี้คือนิสัยของฆาตกรนะฮะมีรสนิยมประมาณนี้ ชอบดูเหยื่อที่ตายช้าๆอย่างทรมานอยู่ตรงหน้าเพื่อบรรลุจุดสุดยอด จู่ๆนะฮะในปี 1985 นักชำแหละแห่งรอสตอฟเนี่ยอยู่ๆก็หยุดลงมือนะฮะแล้วก็หายไปนานกว่า 3 ปี และแล้วเมษายนปี 1988 มีการพบศพหญิงสาวข้างทางรถไฟในสภาพที่มือไพล่หลังอยู่ลำตัวเนี่ยถูกกระหน่ำแทงทั้งตัวเลยกะโหลกยุบปลายจมูกเนี่ยถูกตัดขาดออกโดยที่ว่าหายไปนานนะฮะตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้มั่นใจนะฮะว่าคนคนนี้คือฆาตกรคนเดิมตัว Butcher of Rostov หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่หรือว่าอาจจะใช่ก็ได้คือถ้าไม่ใช่นี่ก็อาจจะเป็นแค่แบบฆาตกรรมเลียนแบบมันก็มีอยู่แบบเคยได้ยินอยู่บ่อยๆนะฮะพฤษภาคมปี 1988 มีผู้พบศพเด็กชายวัย 8 ปีในกลางป่าที่ไม่ได้ไกลจากสถานีรถไฟมีผลการชันสูตรพบว่ามีร่องรอยการข่มขืนทางทวารหนักฆาตกรเนี่ยหาขยะที่ได้จากแถวนั้นนะฮะยัดปากเด็กชายพร้อมกระหน่ำแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนอวัยวะต่างๆแบบเละแล้วก็อวัยวะเพศเนี่ยถูกตัดขาดออกมาไม่นานนะฮะก็พบอีกศพหนึ่งนะครับเป็นศพของหญิงสาวนะครับมีพยานพบเห็นว่าเขาเนี่ยตัวเหยื่อเนาะก็อยู่กับชายสูงอายุฟันเลี่ยมทองเมื่อก่อนที่จะพบศพประกอบกับผลการตรวจคราบอสุจิของกองนิติเวชนะฮะถูกส่งมาสรุปว่าฆาตกรเนี่ยไม่ได้มีกรุ๊ปเลือด AB นะฮะเนื่องจากว่ามันไม่สามารถตรวจสอบได้แน่ชัดก็จึงขอเปลี่ยนผลสรุปนะฮะเป็นไม่สามารถระบุกรุ๊ปเลือดได้ยังไม่อาจระบุกรุ๊ปเลือดได้1ปีผ่านไปมีปี 1989 แล้ว ตอนนี้เนี่ยพบเด็กชายนะฮะพบศพเด็กชายวัย 16 ปีถูกฆ่าหมกป่า สิงหาปี 1989 เอเลนาวากานักศึกษาชาวฮังการีนนะฮะถูกพบเป็นศพในป่า 2 สัปดาห์ถัดมาอาเล็กชายวัย 10 ขวบหายตัวไปอีก 4 เดือนถัดมาต้นปี 1990 มีผู้พบศพถูกข่มขืนทางทวารหนักในเขตป่าเลโซโพโลซานะฮะที่เดิมเลย ต่อมาไม่นานก็มีคนพบศพเด็กวัย 10 ขวบคนนั้นนะฮะถูกฆ่าอย่างทารุณกรรม หลักๆที่เห็นได้ชัดก็คือฆาตกรเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมาล่าเด็กชายมากกว่าผู้หญิงนะฮะรูปแบบในการฆ่าเนี่ยมันจะเหมือนเดิมก็คือทรมานทำให้หูหนวกควักตากระหน่ำแทงแล้วก็หั่นศพ ตอนนี้ไปไปมาๆก็ปาไป 8 ปีเข้าให้แล้วนะฮะซึ่งการปิดข่าวมันคงจะไม่ไหวแล้วล่ะทางหนังสือพิมพ์เนี่ยก็เลยแห่กันประโคมข่าวเข้าไปกันอย่างหนักเลยนะฮะว่าตำรวจเนี่ยน่าจะไร้น้ำยานะฮะไม่สามารถตามจับฆาตกรคนเดียวได้ มีการรวมพลของตำรวจหลายร้อยนายอีกครั้งนะฮะทีนี้ก็ได้รับมอบหมายนะฮะให้ยืนเฝ้าสังเกตการตามสถานีรถไฟนะฮะทุกแห่งทั้งนอกแล้วก็ในชานเมืองชายวัยกลางคนทุกคนที่เดินผ่านมากับเด็กหญิงกับเด็กชายเนี่ยจะถูกตรวจสอบและถ่ายรูปไว้ทั้งหมดเลยมีการถูกชำแหละมากขึ้นเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นอยู่อีกทั้งๆที่ขณะมีการตรวจสอบที่เข้มงวดแล้ว1พฤศจิกายนปี 1990 นะฮะตำรวจนายหนึ่งเนี่ยเฝ้าสังเกตการณ์นะฮะณสถานีรถไฟชานเมืองเขาก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติของชายคนหนึ่งนะฮะอายุราว50 ปีศีรษะล้านนะฮะแต่งตัวสะอาดสะอ้านเดินผ่านไปผ่านมากลายเป็นว่าสิ่งผิดปกตินะฮะคือเขามีจุดสีแดงๆเล็กๆอยู่บนหน้านะฮะมันคล้ายๆเหมือนเวลาแบบเลือดกระเซ็นขึ้นมาติดหน้าเหมือนล้างไม่หมดประมาณนั้นเขาก็จึงขอได้คุยนะฮะทราบชื่อภายหลังนะฮะเขาคือคนคนเดิมนะฮะอังเดรโรมาโนวิช ชิกาทิโลอังเดรเนี่ยถูกจับอีกครั้งนะฮะแล้วก็ไม่สามารถอธิบายได้นะฮะว่าเลือดที่กระเซ็นมาติดอยู่ตรงหน้าเขามันมาได้ยังไง ตำรวจเนี่ยก็เลยได้ทำการเข้าไปรีบค้นแบบแถวๆป่าตรงแถวๆชานเมืองตรงนั้นนะฮะทุกตารางนิ้วเลยนะฮะในเวลาอันรวดเร็วนะฮะสุดท้ายตำรวจก็ได้พบกับเหยื่อรายที่52จนได้นะครับเป็นร่างของโสเภณีที่ถูกฆ่าให้เสียชีวิตแล้วก็ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ในที่สุดเนี่ยอันเดรก็โดนจับในฐานะของผู้ต้องสงสัยเนาะแล้วก็พอโดนจับแล้วเนี่ยก็ได้มีการตรวจเลือดตรวจอสุจิทีนี้ก็กลายเป็นว่าชัดเลยนะฮะซึ่งนี่แหละฆาตกรตัวจริงนักชำแหละแห่งรอสตอฟที่ตามตัวมานานทางบ้านของอันเดรเนี่ยภรรยาและลูกคือตกใจหนักเลยนะฮะว่าอยู่ดีๆแบบอ้าวพ่อสามีอันเป็นที่รักเนี่ยก็ได้กลายเป็นฆาตกรโรคจิตที่โด่งดังสุดๆในรัสเซียในตอนนั้นแต่ว่าตัวอังเดรเนี่ยก็ไม่ได้ให้การอะไรจนสุดท้ายนะฮะตำรวจก็เลยได้ให้จิตแพทย์เนี่ยเข้ามาเป็นผู้สืบสวนแทนทางจิตแพทย์เนี่ยก็เก่งนะฮะคือต้องเรียกว่าเก๋าเลยแหละเพราะว่าเขาเข้าใจความเป็นฆาตกรโรคจิตได้ดีเลยรู้วิธีในการคุยที่จะทำให้เขาสารภาพออกมาจากปากเขาเองได้ด้วยการที่แบบว่าถ้อยคำที่แบบไม่มีการบังคับเลยซึ่งวิธีพูดคุยก็คือเป็นวิธีการที่คุยเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยแล้วทำให้เขาดูภูมิใจที่เขาจะพูดออกมาว่าไอการฆาตกรรมของเขาเนี่ยมันประมาณไหนอะไรยังไงสุดท้ายนะฮะอันนี้ก็เข้ามาเจาะประวัติกันหน่อยอังเดร โรมาโนวิช ชิกาทิโลนะฮะเกิดในยูเครนนะฮะเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมปี 1936 เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความผิดปกติทางสมอง เนื่องจากมีน้ำขังอยู่ในบริเวณเนื้อเยื่อของสมองทำให้ตัวอังเดรเนี่ยมีศีรษะที่โตกว่าคนปกติทั่วไป ในช่วงวัยเด็กเนี่ยตัวอังเดรนะฮะเคยมีประสบการณ์ทางเพศครั้งแรก เมื่อมีการเล่นต่อสู้กับเพื่อนเนาะแล้วก็มีการรัดคอกับเพื่อน ในขณะนั้นเนี่ยอังเดรก็รู้สึกว่าได้ถึงจุดสุดยอด จากนั้นเขาก็ฝังใจมาตลอดนะว่าเขาสามารถถึงจุดสุดยอดได้โดยไม่ต้องร่วมเพศนะฮะ ผู้หญิงที่เขาคบด้วยเนี่ยพบว่าอังเดรเนี่ยไม่ได้มีสมรรถภาพทางเพศนะฮะแล้วก็นำไปพูดให้คนรอบๆรู้จนหมดนะฮะเขารู้สึกอับอายและแค้นใจเรื่องนี้มากๆ จึงทำให้เขาแบบอยากฆ่าผู้หญิงคนนั้นเลย อันนี้คือเป็นคำให้การที่เขาเล่าถึงตัวเองในอดีต ปี 1960 อังเดรเนี่ยทิ้งบ้านเกิดมาย้ายมาที่รอสตอฟนะฮะก็ย้ายมาเป็นช่างไฟฟ้าที่นี่ แล้วก็ได้พบกับหญิงสาวที่น้องสาวเนี่ยแนะนำให้ แล้วก็ได้แต่งงานในปี 1963 แม้จะมีลูกด้วยกันนะฮะ แต่ว่าตัวอังเดรเนี่ยก็มองว่าการมีเซ็กส์กับตัวภรรยาของเขาเนี่ยมันเป็นการกระทำเพื่อให้ตัวเองมีลูกเฉยๆ มันไม่ใช่เซ็กส์จริงๆ เพราะว่าเซ็กส์ในอุดมคติของเขาเนี่ยคือการทำให้ตัวเองมีอำนาจอย่างเด็ดขาดเหนือผู้หญิงนะฮะ มันก็คือเหตุผลที่เขาทำทุกๆอย่างไป เขาเนี่ยสะสมความไม่พอใจเรื่องนี้ไว้ทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ ตัวเขาเนี่ยสอบได้ใบอนุญาตการเป็นครูนะฮะจากการศึกษาทางไปรษณีย์ แล้วก็ได้เป็นอาจารย์ที่ไม่ได้เข้ากับคนอื่นได้นักสักเท่าไหร่ เขาถูกดูหมิ่นจากนักเรียนนะฮะเป็นเพื่อนบ้านจากเพื่อนอาจารย์ด้วยกันด้วย แล้วก็ชอบแอบไปถ้ำมองห้องน้ำนักเรียนหญิงนะฮะในหอพักจนปี 1973 ก็ถูกจับได้ เขาก็เลยย้ายไปอยู่นอกเมืองนะซื้อเพิงเล็กๆเอาไว้นะฮะสำหรับพาโสเภณีหรือคนจรจัดไป เพื่อหาความสำราญให้กับตัวเองบ้าง แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไงนะฮะโรคความการที่ไร้สมรรถภาพทางเพศนะฮะก็ไม่ได้ดีขึ้นสักที ส่วนภรรยาของอันเดรเนี่ยก็เป็นคนจู้จี้ขี้บ่น ก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเป็นคนเก็บกดนะฮะเขาก็เริ่มพบนะครับว่าการกระทำทารุณกรรมกับผู้หญิงและเด็กเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพลังที่แข็งแกร่ง แล้วในที่สุดอาชญากรรมครั้งแรกก็ได้เกิดขึ้น แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่เล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบ 14 ตุลาคมปี 1992 สิ้นสุดของคดีนี้นะฮะ Andrei Chikatilo นะฮะอายุ 52 ปี เข้ารับโทษประหารด้วยการโดนยิงหัวเสียชีวิต ทันทีแบบไม่ทรมาน ซึ่งมันก็ดูไม่ยุติธรรมกับเหยื่อ 50 กว่ารายที่เขาได้ฆ่าไปนะฮะ เป็นระยะเวลากว่า 8 ปีนะฮะที่อังเดรได้ทำร้ายชีวิตได้พรากชีวิตหลายๆชีวิตให้สูญหายไปจากผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นชายไม่ว่าจะเป็นหญิงฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นคนแรกนะฮะของรัสเซียที่ทำมายาวนานกว่า 8 ปีกับ 52 ศพ ซึ่งอาจจะมีมากกว่า 52 ด้วยนะ ก็จากข้อมูลที่เขามีก็เขียนประมาณ 52 ศพ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเทียบกันนะฮะ ตัวอังเดรเนี่ยเดาได้ยากนะฮะว่าจริงๆแล้วการที่เขาผิดเพี้ยนตรงนี้มันมาจากตัวเขาเองที่แบบอาจจะเป็นเรื่องของสารเคมีในสมอง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของรสนิยมของตัวเขาเองที่อาจจะเป็นคนซาดิซึมเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่รอบข้างนะฮะเป็นคนหล่อหลอมเขามา เคยได้ยินประโยคที่แบบว่าสังคมเป็นคนหล่อหลอมไหมฮะ นี่อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่เป็นการหล่อหลอมในทางที่ผิดให้เขารู้สึกว่าการมีพลังการมีอำนาจเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสบายใจ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาปลอดภัย ซึ่งเวลาเราดูหนังเนี่ยหลายๆทีเราก็จะเห็นเนาะส่วนใหญ่แล้วตัวเอกที่แบบว่าเป็นพวกนักเลงไม่ใช่ตัวเอกสิต้องบอกว่าตัวเอกที่โดนรังแกเนี่ยเพื่อนที่มาทำร้ายร่างกายหรืออะไรอย่างงี้เขาเนี่ยเขามักจะมี ปัญหาทางครอบครัว ซึ่งครอบครัวก็จะโชว์ความรุนแรงให้เขาเห็นเสมอ และสิ่งที่มันจะรู้สึกก็คือการปลอดภัย ความปลอดภัยเมื่อเขาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง มีความแบบข่มเหงคนอื่นได้ แต่ความจริงแล้วตัวเขาเป็นคนที่อ่อนแอมากๆ นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ก็คือความอ่อนแอของเขาก็คือการที่ว่าถูกบูลลี่มาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวโต หรือเรื่องไม่มีสมรรถภาพทางเพศในที่เหมือนคนอื่นๆเขานั่นเอง แต่ว่าทุกวันนี้นะฮะก็ไม่อยากให้มีใครมาบูลลี่ใครเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า เรียกว่ายังไงดี ทุกอย่างมันสังคมมันเปิดกว้างแล้ว มันมีทางการแพทย์มายืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ที่เกิดขึ้นได้ และก็สามารถรักษาได้ ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นจะต้องไปน่าอายแบบหรือไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นจะต้องไปล้อเขา นี่คือปัญหาหลักของคนที่เราจะต้องทำให้ดีด้วยกันทุกคนนะฮะ คือเราจะต้องไม่ไปบูลลี่ใคร ไม่ต้องไปทำให้ใคร รู้สึกอับอายนะฮะ เพราะว่า เขาอาจจะเกิดฆาตกรคนใหม่ขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ไม่แนะนำให้เราตัดสินใจคิดสั้นๆด้วยวิธีการที่ถ้าไม่พอใจก็ปลดปล่อยอารมณ์ออกไป ไม่แนะนำอย่างนั้นนะครับ สำหรับใครที่ดู คดีนี้จนจบนะฮะ อาจจะเป็นการคำเตือนไว้ทีหลังนะฮะ แต่ว่าก็ถ้าใครที่อายุยังไม่ถึงนะฮะ อยากให้พ่อแม่มาช่วยแนะนำนะครับผมสำหรับคดีนี้ในวันนี้ แล้วก็ครั้งหน้าๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นคดีอะไร แต่ก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับผม กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าแอบไปดูหลังบ้านมา แล้วหลังบ้านเนี่ยบอกได้ชัดเลยว่าคนที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ 60% เลยนะฮะที่ยังไม่ได้กด follow เราไว้นะครับ ก็อย่าลืมกด follow ไว้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์อะไรไว้ก็ได้สักหน่อยนะฮะเพื่อให้อัลกอริทึมเนี่ยมองว่าเฮ้ยคลิปนี้คนส่วนใหญ่ชอบ มันก็จะดันให้ตัวคลิปนี้ส่งผลให้คนอื่นๆเห็นมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นอกเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อสานต่อความรักความโหยหาในคดีฆาตกรรม ผมมันฟอย ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe Follow ช่องนี้เอาไว้หน่อยนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้ากับ Monday Mystery Club สำหรับวันนี้ May the Mystery be with you สวัสดีครับ